ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สี่โมงครึ่งปล่อยเด็กๆออกแทะเล็มหญ้าบริเวณด้านข้างบ้านนะครับ จุดนี้เข้าวันที่สองแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้าย ของพวกเขาในการแทะเล็มบริเวณนี้นะครับบางตัวกำลังขึ้นมาจากสระน้ำให้นอนประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ บ่ายสาม บ่ายสองครึ่งนะครับให้นอนน้ำนะครับตอนเช้าก็ให้นอนที่คอก ตั้งแต่สี่โมงเช้านะครับนอนอย่างเดียวเน้นนอนนะครับ ตอนเช้าก็ปล่อยออกแทะเล็มด้านนอกนะครับนอกบริเวณบ้าน ตอนเย็นจะอยู่ในบริเวณบ้านนะครับเนื่องจากคนงานไม่อยู่คนงานไปตัดหญ้ามาเสริมในยามเย็น เน้นกินกลางคืนนะครับกลางวันเน้นนอนอย่างเดียว กินหญ้าตอนเช้าพอแล้วก็นอนอย่างเดียวนะครับนอนในคอกแล้วก็นอนในน้ำ สองชั่วโมงนะครับเพิ่งขึ้นจากน้ำนะครับแต่ละตัวคงจะเย็นมากชุ่มฉ่ำมากนะครับ น้ำเท่านี้นะครับ สมาชิกหนึ่งร้อยนอนได้นะครับเป็นน้ำเปิดระบบโซลาร์เซลล์นะครับเปิดใส่ ปกติปีนี้แล้งมากน้ำจะไม่มีนะครับเพราะจุดนี้มันสูงมากนะครับ แต่ว่าเราจะเปิดน้ำโซลาร์เซลล์ใส่ประจำนะครับก็ทำให้มีน้ำให้ควายนอน นั่นคือบ้านสวนโครงการฟาร์มนะครับบ้านสวนเล็กๆนะครับ ดูแล้วมีความสุขนะครับพวกเขาออกมาแทะเล็ม นะครับบริเวณข้างบ้านดูแล้วเหมือนสนามกอล์ฟเลยนะครับ ควายจะชอบหญ้าเตี้ยๆอย่างนี้นะครับเพราะเขาจะแทะเล็มทั้งวันเลยถ้าปล่อยให้ใส่ทั้งวันนะครับ เยี่ยมมากครับ ตัวนี้คือสมาชิกใหม่น้องแพรวานะครับสูงเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับ โดยเฉลี่ยประมาณนี้ เมื่อเขาอายุได้สักสี่สห้าปีน่าจะเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้โยงมากสวยงามนะครับ สมาชิกใหม่ ขอบคุณครับ